สวัสดีครับทุกคนนะครับมาพบกับผมนะฮะช่อง เจ ที สามสอง นะฮะนะครับวันนี้นะครับผมมากับต้องบอกว่าไงว่าเทิงวันนี้มากับเทิงสองคนด้วย
โอ้โห ใช่
วันนี้เป็นอะไรกุฏิเหรอ
ไปกุฏิแล้วก็มาสองคนอ่ะ
เออ เอาอย่างนี้ทุกคนนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะทุกท่านนะนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเห็นคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ผมก่อนคนละหนึ่งทีนะทุกท่านนะตรงนี้นะครับเป็นกุฏิแม่ชีใช่ไหมเทิง
ครับผม ใช่ครับ
เออเป็นกุฏิแม่ชีต้องบอกว่าร้างมานานแล้วด้วย
บอก ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าด้านในเนี่ยนะฮะจะมีของมีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่ามักมีแม่ชีเนี่ยเดินผ่านกุฏินี้อยู่ประจำในยามค่ำคืนใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ใช่
เออวันนี้นะฮะขอบคุณเทิงด้วยนะฮะมาถือกล้องให้นะครับเดี๋ยวเทิงมีช่องตามต้องติดตามอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีเดี๋ยวฝากแปะให้หน่อย
อ่านะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะช่องช่องของเทิงนะฮะเดี๋ยวเทิงจะมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะไป
ฝากไปติดตาม ครับผม ครับผม ได้
collab เทิงเหมือนกัน
โอเคโอเค
โอเคป่ะ เออเดี๋ยวเราไปไปเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสลับสลับกันโอเคไหม
อืม โอเคงั้นมาดูเลยวันนี้จะเป็นยังไง
อ่า โอเคนะครับ
สองคน
เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะทุกท่านนะ
ให้ดูก่อนให้ชมก่อน นี่บรรยากาศ
บรรยากาศดูดิ
โห ย นี่แล้ว
เป็นมึงเนี่ยกูถามก่อน
อ่ะ
ถ้าเป็นมึงมึงจะอยู่ไหม
ไม่อยู่ใครจะอยู่บ้าเปล่า
ใช่ไหม
ดูดูสภาพแล้วแม่งมืดตื้ออยู่เงี้ย
มืดตึ๊บ
เออ
โอ้โหตอนนี้ทุกคนตอนนี้นะฮะเป็นเวลา
นี่นี่ดูเวลาก่อนเลย
เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วทุกคนนะดูดีสองทุ่มครึ่งจะขนาดนี้อ่ะ
อ่ะ เออ
สี่ทุ่มมันจะขนาดไหนทุกคน
ก็น่าน่ะดิ
มาพร้อมแล้วเข้าไปเลยดีกว่ามา
แน่ใจเหรอ
เออเข้าไปเลย
สองคนเองนะ
เออมาดิ
ป่ะป่ะ เดิน ฝากติดตามด้วยนะครับนี่มานี่นะผมให้ดูก่อนนะบริเวณบันไดนะเห็นปะ นี่
ต้องบอกก่อนนะว่า มันมีมันมีที่ล็อกอยู่เว้ย
ใช่เหรอ
มันมีที่ล็อกอยู่เนี่ย
อ๋อแต่มันเปิดได้
เออ
ขอเรียบร้อยแล้วเปิดได้ แทนแทนแป๊บนึง
อะไร
มึงดูข้างบนดิ
เฮ้ย
มันเหมือนมีคนยืนมาแต่ออกมาไม่ได้มันติดลูกกรงอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปดูดีกว่า
ไปดิป่ะป่ะ
เข้าไปดูดีกว่า
ฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามช่องไว้นะ นี่ทุกคนให้ดูก่อนว่าเป็นกุฏิอะไร
กุฏิโพธิสัตว์
กุฏิโพธิสัตว์นะครับผมดูชื่อ เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยได้ยินเสียงไอ
ใจเย็นๆไม่มีอะไร
ไอ้กูได้ยินเสียงไอข้างบน
กูก็ได้ยินกูก็ได้ยินกูถึงบอกไม่มีอะไรไง
นี่ดูดิดูดิกุฏิโพธิสัตว์
นี่ดู กูได้ยินเสียงพูดด้วยตอนเนี้ยไม่ได้แค่ไอ
ด้านในเหรอ ใช่ป่ะ
มึงได้ยินไหม
ก็กิน
จะเข้าเหรอ
เข้าดิ
มา บอกก่อนนะ อันนี้นะครับเทปนี้นะเป็น ได้ดูช่องทางเดียวนะครับช่อง
หูย
อะไร
ไอ้เทิง
อะไร มึงอย่าเหวอมึงอย่าเหวอ ขอกล้องดูหน่อยขอกล้องดูหน่อย มันมีอะไรมึงพูดไอสัตว์หน้าหัวจัง
มาดูมาดูเข้ามาดูดิ
ทุกคน ดูไปพร้อมกันดูไปพร้อมกัน โอ้ย ดูบันไดยังเก่า คนดูดิ
โอ้ยเทิง
โอ้ยมีพานมีอะไรด้วยแทน
นี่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 มาดูดิมีขันนี่
โอ้โห เครื่องซักผ้าอย่างโบราณเลย ดูแค่เหล็กดัดก็รู้แล้วแทน มึงดูเหล็กดัดดิโคตรสมัยก่อนเลยอะ
ฮะ เออ
สมัยก่อนเขาจะไม่เล่นลายจะไม่อะไรนะครับ
โอ้ย ไอ้เทิงอุ้ย
อะไร เอ้ยมันมีมันมีอะไรผ่านใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
เออ
ทุกคนทุกคนสังเกตสังเกต
มีอะไรผ่านไม่รู้
ไอ้แทน หยุดเป็นนิ้วมือข้างหน้ามึงเลย
นิ้วมือไหน
นี่เดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์แน่นอนมี
มีคอมเมนต์มีปะ
เดี๋ยวมึงไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไลฟ์สดนี่หว่า
<laughs> มันจิตมันติดอ่ะมันมีนิ้วมืออยู่ข้างหน้าไอ้แทน อ๋อแทนใจเย็นมึงไปยืนใหม่
อะไรอ่ะ
ทุกคน มันไม่ใช่นิ้วมือมันเป็น
นี่เหรอ
เออ
โอ้โห
อุ้ยตกใจ
ไม่ใช่นิ้วมือเทิง
อุ้ยมันเหมือนจะจะจิกหน้ามึงแล้วเมื่อกี้เนี่ยพอกล้องอยู่เนี้ย
ไม่ มันโซ่เนี่ยกลัวอีกแล้ว มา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 
พอไม่ได้ไลฟ์สดรู้สึกกลัวว่ะ เพราะยังไม่มีคนดูอยู่กับเราอ่ะแม่งไม่อุ่นใจไงไม่รู้ว่ะ
หุยเทิงมีห้องอื่นด้วย
นั่นน่ะดิ
มึงดูดิมึงดูข้างบนดิ มันผูกหมดแล้วนะเว้ยมันขึ้นได้เนี่ย
ทุกคนทุกคน
ขึ้นได้เนี่ย
เสียงไม้ใครเดินอ่ะ เสียงไม้ใครเดิน นี่ปะมึงเปิดห้องนี้ดูได้ปะ
ไปดิ
อุ้ยอุ้ย
เหยียบกูเหยียบกูเหยียบกูเหยียบ
แทน ไม่ไม่มึงเหยียบอะคือกรอบรูปนะ กรอบรูป
เฮ้ย
มึงต้องหารูปเลยหารูปเลย
เอาแล้ว หารูปอะไรอ่ะ ไม่กูรู้เฮ้ย
มันต้องมีรูปอ่ะ
มีจดหมายเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ อุ้ยกล้องสะบัดเลย ได้ยินปะ
เสียงอะไรอ่ะ
มันมีหน้าต่างมีประตูเปิดด้วยเหรอวะ เฮ้ย
เอาละอะไร
อะไรอ่ะใครอ่ะดูดิ
ประตู เฮ้ยไม่มีไอ้เทิง เฮ้ยเหี้ยประตู
เฮ้ย
ประตูมันปิดได้ไง
ก็น่าจะดีปึ้งเลยแล้วประตูมันเปิดอยู่ด้วยนะ
โอ้ยเนี่ยธรรมะของแท้ทุกคนดูดิ
ไหนไหน
ทำอย่างไรจึงจะให้คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึมซับกับชาวบ้านประชาชนและ หมู่ญาติให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมได้อย่างถูกต้องสมควร บวชทำไม
เอ้า
เพื่อทำให้สุดแห่งทุกข์
เฮ้ย
เฮ้ย ถือว่าถือว่าเป็นคำคำสอนที่ดีนะ
ใครอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยเสียงจากข้างบน
มันอุ้ยแทนตู้อะไรวะ
เสียง ฮะ
อันนี้ตู้หรืออะไรอ่ะ
เฮ้ยบานเกล็ดเฮ้ยไม่เคยเห็นบานเกล็ดสีเขียวว่ะ
เออ แล้วมึงดูดิพวกเหล็กดัดอะคือแม่งโบราณหมดเลย
เฮ้ย ขอตั้งชื่อบ้านนี้นะกุฏิเขียว
กุฏิเขียวใช่ไหม ในเพจยังไม่มีอันนี้อันนี้ชื่อช่องอะไรเนี่ย
เจ ที สามสอง
เจ ที สามสองใช่ไหม
นะครับฝากนะฮะฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะฮะช่อง เจ ที สามสอง ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ให้เราด้วย
ฝากติดตามไว้เลยนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงผมนี่ไง
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา พอแล้วพอ พอไม่เอากูไม่เอาแล้ว มึงได้ยินนะ
ได้ยินเห็นคากล้องเลย เฮ้ย โอ้ยอยู่กันแค่นี้เอง ใครเห็นอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะ
เฮ้ยไอ้เทิงไอ้เทิงอุ้ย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 เสียงมาจากข้างบนเสียงมาจากข้างบน
แทน ไม่รอดว่ะสองคนไม่รอดว่ะ
เสียงมาจากข้างบนกูว่าไม่รอด
ไม่รอดว่ะ
เฮ้ยมันขึ้นได้วะอุ้ยดูอันนี้ดิ
นี่
แล้วมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
โอ้ยมันโอ้ยคานยังจะหักเลยอะ
เออใช่อะดิ จะหักอยู่แล้วอะ
ได้ยินปะ เสียงไม้
ได้ยิน
ในห้องปะวะ
หึ
แทน ใครเดินเคาะอะไรวะ อยู่สองคนนะเนี่ย
ใครอยู่ข้างบนนะครับ ออกมาให้ผมได้เห็นได้สัมผัสหน่อยครับ
ไม่มีอะไร อะไรอะ หน้ามึงน่ากลัวยิ่งกว่าผี
เสียงจากข้างบน
มึงเอาไฟออก
เฮ้ยเสียงมาจากข้างบน
ถ้ามันเดินไม่ได้มึงก็เห็นอยู่เนี่ย
ฮะ ทำไมมีเสียงมาจากข้างบนน่ะ มันเดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
มันเดินไม่ได้อะทุกคน ขอส่องตรงนี้ได้ไหมบันไดขึ้นได้ปะ
บันไดเหรอมาดิมาดิ
อืม พังวะวะพังวะ
โอ้ยเทิงพังว่ะ
เหี้ยพังทั้งบ้านเลยนะ
พัง
พังเหรอ
เออเอาเอากล้องมานี่ก็ได้เอากล้องกล้องมาให้คนดู
อ่ะ
นะครับ คนดูนะฮะดูครับข้างบนจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ เป็นแบบนี้เลย
มันเดินไม่ได้แน่นอนอ่ะ
ใช่
แทน
หืม
รอยนิ้วมือปะวะ
ไหน เฮ้ยเออ
ทำไมเป็นงั้นวะ
นี่รอยนิ้วมือ
เออ
เฮ้ยชัดเจน
เฮ้ย คนในห้องเนี้ย มันเข้า
เดี๋ยว
อะไร
ที่มึงได้ยินเสียงตึ้งอ่ะ กูเพิ่งนึกออก
ทำไม
ประตูใช่ไหม
ประตู
ใช่ไหม
ประตูมันก็ต่อหน้ามาแล้วนะรอบนึง แป๊บนึง
เนี่ยเมื่อกี้เสียงนี้เลย
ใช่แต่ไม่มีใคร ไม่มีใคร
ไม่มีใครนะทุกคนนะนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเทิงสองคนนะ
พอไม่ได้ไลฟ์สดแม่งบรรยากาศต่างกันเลย
เออแม่งคนละเรื่องเลย
มันกลัวยิ่งกว่า ไลฟ์สดมันเหมือนมีคนอยู่กับเราคอยดูกับเราไงแต่อันนี้ไม่มี
ใช่ อือ
กูเตะกูเตะกูเตะ
ไอ้เทิงใจเย็นๆดิ อืม นี่ไงพอกูจะเข้าห้องมึงไม่ให้เข้ามึงจะเข้าเอง
มึงรอดู
อุ้ย อุ้ยตัวมันล่าเลย ไปไหนอะไปไหน
หนูดิเหี้ยไม่เอา
วันนี้ ตัวเบลอเลยเชี่ย ตัวเบลอเลยทุกคน
โอ้ยเหี้ยผีกูไม่วิ่งขนาดนี้หรอก
หนูตัวเบลอเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
ลงไปล่างแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วเออลงไปแล้ว
เอาดีๆนะ
ตัวเบลอเลย
แฟน
หืม
ไปอยู่งั้นดิใครส่องเข้า
มาดิ
เห็นยัง
หืม
มีเสียงพูด
เทิงเขาเรียกเทิง
เอออันนี้กูก็ไม่เถียงมึงเลย
เขาเรียกเทิง
กูไม่เถียงมึงเลยเนี่ย
เอาดิเปิดดิ เปิดดิ
ถ้าเปิดมาเจอแล้วอะไรมึงจะวิ่งมา
ไอ้สัตว์เอ
มึงจะวิ่งมาบอกก่อนดิกูอยู่ข้างหน้ามึงจะวิ่งมาถ้าเจอ
้ย ฮะ ไม่วิ่ง
เอายัง
เออ โอ้โห
เฮ้ยวันนึงไม่ใช่กู กูมีอะไรถาม
ไอ้
ถ้าเจออะ แล้วถ้ามันดันออกมาเงี้ย
อืม ฮะอุ้ย เสียง
กูไม่ได้โดนนะเนี่ย
ได้ยินปะ ได้ยิน
ผมเปิดนะ
ได้ยินกูได้ยินเหมือนกัน เอาละข้างในมีอะไรวะเนี่ย ข้างในมีอะไรวะเนี่ย
ต้องดูแหละต้องดูต้องดูแหละ
เฮ้ย เนี่ย เทิง
หนึ่ง
สอง
สอง
โอ้โหไอ้เทิง เปิดแค่เปิดแค่นี้เองแค่ดึงแค่นี้เอง
แล้วมันพูด มึงได้ยินเสียงไหม หนึ่งสองมึงมาดีกว่า ใจ
แม่งเอ้ย
มึงดีกว่ามึงดีกว่า โอ้ยเฮียกู
แค่เปิดแค่นี้เปิดไม่ได้ไงวะ
เฮียมึงเสียวนะมึง
ฮะ
เอา
พอไหม
พร้อมพร้อมอ่ะตั้งกล้องรอเลย
มา
หนึ่ง
หนึ่ง สอง โอ้ย
กูบอกแล้วว่าเราจะดึงใจมันหวิวมึงตั้งสติให้มั่นเว้ยมึง มันเปิดเองได้ไงอ่ะ เสียงแอดเลย
เนี่ย
แทน
เฮ้ยไม่รู้กล้องได้ยินหรือเปล่านะ แวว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 
ในกล้องได้ยินหรอวะ
ได้ยินเสียงแววแวว
มึงไม่ได้เปิด
ฮะ
มึงไม่ได้เปิดมึงดึงแล้วมันดึงกลับแล้วมึงก็วิ่ง มันยังไม่เห็นมึงไปก่อนแล้วอ่ะ มีไหมวะ เป็นห้องเหรอ
เฮ้ยเธอนี่เป็นห้องน้ำเว้ย
ฮะ
นี่เป็นห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำใหญ่ใหญ่ห้องนอนอีกวะ
ห้องน้ำห้องน้ำนี่คือห้องน้ำ
อ๋อ
นี่นี่ห้องน้ำเป็นแบบนี้เลย เฮ้ยถือว่า ถือว่าถ้ากุฏิอยู่ตรงนี้นะแล้วมีห้องน้ำมีห้องอย่างนี้นะถือว่าเป็นกุฏิใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยกุฏิแบบกุฏิเขาต้องบอกตรงนี้เป็นกุฏิแม่ชีนะไม่ใช่กุฏิพระนะครับ นะฮะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของแม่ชี
โอ้โห ใคร
ใคร ใคร
ใคร
เอาละเสียงใคร
ใครอะคุยอยู่
แล้วเมื่อกี้เสียงใคร
ไม่มีใครหนูก็ไม่มีแป๊บนึงแป๊บนึงหนูก็ไม่มี
แล้วเมื่อกี้เสียงใคร แล้วมันเสียงใครอะเธอ หืม
ไอ้กล้องจะได้ยินว่าอย่างเงี้ย
เสียงข้างบน
มันเดินไม่ได้ เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงจากข้างบน
มันเดินไม่ได้นะเว้ย ถ้าแน่จริงก็พังลงมาเลย
เฮ้ย นี่ให้ดูคานเลยดีกว่าเธอมาดูให้เขาให้กล้องดูชัดๆคานเนี่ยดูดิมันจะพังอยู่แล้วนะนี่
นี่นี่นี่ นั่นน่ะดิ
ดูดิ เนี่ย
โอ้โหอีกนิดเดียวก็ถล่มแล้วเนี่ย
โอ้โหมันได้ขึ้นไปยังไงอ่ะคนเอาง่ายๆคนตัวผอมไม่ขึ้นไม่ได้เลย
นั่นน่ะดิ เออ
นับภาษาอะไรกับตัวอย่างแบบผอมขนาดเราใช่ไหม
ก็นั่นน่ะดิ
เออตัวเราก็ผอมนะทุกคน
หุ่นเพียวๆอย่างเงี้ยใช่
นะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะที่ดูทางบ้านนะคิดว่าผมผอมไหม ผอมนะ
เนาะมีมีแต่หุ่นดีๆอย่างนั้นน่ะ
เออ ใช่มีแต่หุ่นดีๆอ่ะดูเทิงดูเทิงเทิงผอมป่ะ
ผอมเอ้ย อะไรอะ
เอาละเสียงข้างบน
อะไรวะมองไม่ทัน
เสียงข้างบน
มันมาแถวๆเนี้ยมองไม่ทัน
เสียงมาจากข้างบน
มาข้างบนมึงอะมึงดูเลยเนี่ยอะทุกคนดูเลยเดี๋ยวผมขยายไปให้ดูมันขยายได้ปะวะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคนดู ไม่มีอะไร เสียงอะไรนักหนาวะ
ใช่เฮ้ยตอนเนี้ยมันเสียงมาจากข้างบนเนี่ยแบบชัดเจนเลยนะ เฮ้ยไอเทิงข้างบนเข้าไปได้อีกเว้ย
อ๋อมันเป็นห้องข้างในเหมือนกันนะดิ
ฮะ
อ๋อรู้แล้วมันก็เป็นเหมือนข้างหลังเนี้ย
ไปข้างหลังไหน
เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนในห้องเนี้ย
เนี่ยมันเป็นเป็นห้องหรือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเป็นลูกกรงว่ะ
เฮ้ยเป็นหน้าต่างว่ะเฮ้ยมันสุดแค่นี้
ผมซูมให้ทุกคน หูยอย่างกับบ้านทรงไทยแบบโบราณอ่ะลูกกรงเนี้ย
เห็นปะ
เห็นนะดูดิ โหูบรรยากาศแม่งได้เลยแล้วแม่งอยู่ในที่เปี่ยวเงี้ยนะ
เออ
เอ้ยเอ้ยอย่าวิ่งนะไม่ทันนะ ไม่ทันนะอย่านะอย่าโผล่มานะ
ได้ยินไหม
มึงเชื่อมาคลิปเนี้ยเขาต้องเห็นอะไรแปลกๆหลายอย่างเนี่ยกูดูจากในไลฟ์เนี่ยเอ้ยกูดูจาก
ใช่
เนี่ยในกล้องอ่ะ มีอะโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้ หลายจุดแล้วที่กูเห็นเนี่ยเดี๋ยวไปย้อนดู
เออ เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเทิง
เออ
เดี๋ยวเทิงเดี๋ยวให้ช่องเทิงมาอีกช่องหนึ่งดีกว่าที่นี่เดี๋ยวมีภารกิจด้วย
ได้ เออ
เอาวะ
เออใครอยากดูภารกิจ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เออ
เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะทุกท่านนะนะครับ ผมฝากนะทุกท่านนะผมฝากทุกท่านนะฮะกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกท่านนะกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับอยากให้ผมไปถ่ายเจอผีที่ไหนแล้วทุกท่านนะให้ทำภารกิจแบบไหนอยากให้เชิญใครมานะทุกท่านนะคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
อย่าระแวง
subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันนะทุกท่านนะ
ครับผม
นะครับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะทุกท่านนะ
ครับผม
นะครับสวัสดีครับ